อ้าวโอ้คนละหมื่นแล้วครับ ข้อนี้มีมูลค่า
โรงเรียน
หนึ่งแสนบาทนะครับโอ้โหหนึ่งแสนบาท
ได้ครูก่อนคุยเรื่องเซ็นเนี่ย
Oh my god
หนึ่งแสนบาทนะครับ
เฮียเฮียเฮียอี
ไปก็ห้าแสน
โอ้ หยุดกันแค่ข้อแปดนี่ก็รวยแล้วเนาะเอาหนึ่งแสนบาทนะครับฟังดีๆนะครับคำถาม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
มานะอ่ามานะช่วยพ่อทำอะไรนะครับมานะช่วยพ่อทำอะไรกอไก่ ตักน้ำรดพ่ออ้าวกอไก่ตักน้ำรดพ่อ
เดี๋ยว
ตักน้ำรถค่ะ
อ้าวขอไข่ตักน้ำรดผักอ้าว
ตัก ค่ะน้ำร
ขอ
ถอนต้นพริก
ขอไข่ขอไข่
อ้าว กอไก่ขอไข่หรือคอควายครับ
ขอไข่
ขอไข่
อ้าวขอไข่เดี๋ยวดูซิขอไข่อ้าวมีใครตอบแตกต่างจากเพื่อนไหมครับ อ่า
มันไม่ใช่วัน
อ้าวขอไข่เก่งมากเลยนะครับอ่า
นะ
มีเงินหนึ่งแสนบาทแล้วนะครับเด็กๆตอนนี้เนาะ
เอาเหรออ๋อเหมือน
ไปให้
อ้าว
ได้วินแล้ว ครูต้องโอนให้บัญชีพ่อกับแม่หนู ได้ชนะแล้ว
เออเดี๋ยวไปทวงกับแม่เลยนะครับ
ต้องโอน
อ้าว
หนูจะได้สวย
ต่อนะครับต่อนะครับ
บ้านใหม่ก็ได้ครูเงินหมดไปเลย
อ่าต่อนะครับ
อย่างนั้นไม่อยากหนูอยากเก็บไว้ที่บ้านมากกว่า
อ้าว อ้าวข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปเอามีมูลค่าห้าแสนบาทนะครับห้าแสนบาท เอาห้าแสนบาทนะครับเนาะเอาฟังคำถามดีๆนะครับเด็กๆพ่อข้อเก้านะครับพ่อสอนมานะให้รู้
เหมือนที่ร้านพี่หมูเลยอะ
ใช้เครื่องมืออะไรเนาะ
ที่ร้านพี่หมูไปไว้ที่ร้านเรา
อ่า เนาะอ้าวกอไก่จอบและเสียมขอไข่โอรถไถรถไถคอควาย
ไอเดียมาเสิร์ฟอะ
และเสียมค่ะ
เครื่องตัดหญ้า อ้าวกอไก่ขอไข่คอควาย
เสียม
อ่าจอบและเสียมโอ้ถูกต้องไหมเอ่ยจอบและเสียม
จอบ เสียม
ถูกต้องนะครับโอ้
เย้
ห้าแสนแล้วห้าแสนแล้ว
เอามาทางนู้น
สุดท้ายแล้ว
อ่า อ้าวแป๊บหนึ่งนะครับอ้าวต่อไปข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สิบเอาข้อที่สิบมี
พอดี
มูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับโอ้หนึ่ง เอาหนึ่งล้านบาทนะครับ
หนูรับไม่ไหวถ้าเป็นหนึ่งล้านบาทแบบมีเงินแบบ
อ้าวฟังดีๆนะครับหนึ่งล้านบาทเนาะอ่าข้อสิบนะครับ
ไม่ไหว
มานะ
ครบ
อ่ามานะ
คางค ก
ทำท่ากระโดดเหมือนตัวอะไร
คาง คางคก
ไก่กระต่ายขอไข่กบคอควายคางคก
คาง ค ก คางค ก
อ้าวคอควายคอควายใช่ไหมเอาเดี๋ยวดูซิถูกไหมเอ่ยถูกไหมเอ่ย
ค ค่ะ คาง
อ้าว อ้าวถูกต้องนะครับโอ้โหหนึ่งล้านบาทนะครับแจ็คพอตแตกนะครับ
โอนให้
อ้าวเก่งมากเลยนะครับโอ้ความจำดีกันมากเลยเด็กๆอ่าเดี๋ยวครูดุ๊กโอนไวนะครับเดี๋ยวโอนเลย
แม่หนูเร็วๆเลยนะเย่เย่ คุณ ครูดู เงิน ครูดู
<laughs> อ่า
ให้เวลาหนึ่งนาที
ครับ
หนูด้วยนะคะครูดูตังค์ไม่กดตูด
อ่าให้เวลาหนึ่งนาทีเหรอเอาตังโอ้มีเด็กกี่คนเนี่ย
เอาห้าร้อย
โอ้สิบเอ็ดคนโอ้วันนี้คุณครูต้องโอนสิบเอ็ดล้านบาทเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ครูดู
นะครับอ้าวก็
ครูเงินหมดพอดีเลย
ขำๆนะครับเนาะอ่าเป็นสนุกสนานกันนะครับเออ เดี๋ยวไปทวงพ่อแม่จริงจังเดี๋ยวพ่อแม่โกรธนะครับเนาะอ้าวก็
ครูดู ครูดู
วันนี้หนึ่งล้านบาทนะครับเปลี่ยนเป็นคะแนนแล้วกันให้ทุกคนสิบคะแนนเต็มเลยนะครับวันนี้เนาะ
ครูดู
อ่า
หวาน
ครับ
คุณรู้เงินทั้งหมดรวมกัน
เกมมาจากไหนอะหนูอยากหนูอยากเล่นบ้าง
อ่าอยากเล่นเดี๋ยวคุณครูส่งให้เนาะอ่าเดี๋ยวครูส่งให้นะครับเนาะอ่า อ่านะครับ ก็วันนี้นะครับอ่าเราก็ได้ทบทวนเรื่องของมานะมานีเนาะบทที่หนึ่งกับบทที่สองนะครับเด็กๆเก่งมากเลยนะครับ ตอบถูกกันหมดทั้งสิบข้อเลยนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็จากเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนเป็นคะแนนให้คนละสิบคะแนนเลยเนาะ <laughs> แล้วถ้าใครอยากได้หนึ่งล้านนะครับอ่าเด็กๆก็ ตั้งใจเรียนนะครับแล้วโตไปก็ตั้งใจทำงานหาเงินเยอะๆนะครับเนาะอ่าเราจะได้สบายเนาะคุณพ่อคุณแม่ของเราจะได้สบายไปด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับ อ่า หมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวเจอ